ฝันเห็นขนตา เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมด 4 ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่ 1 ถึงเลขที่ 4 นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลข 1 2 3 4 แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ใบที่1นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในระยะนี้ท่านอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายกับ สิ่งที่ท่านเป็นอยู่นะครับ มีความคิดที่อยากจะหาสิ่งใหม่ๆให้กับชีวิตนะครับ หรือว่าอาจจะเดินทางท่องเที่ยวนะครับ เพื่อเห็นนะครับข้อแตกต่างระหว่างปัจจุบันอนาคตนะครับ และก็อดีตที่ผ่านมานะครับ หากมีปัญหาในช่วงนี้ก็ท่านควรจะลองนะครับในเรื่องของ วิธีใหม่ๆนะครับ เพื่อว่าจะหาทางแก้ไขนะครับ ปัญหาเดิมๆที่ซ้ำๆนั้นถ้าเรายังมัวแก้ไขโดยวิธีเดิมแน่นอนว่าปัญหาเดิมๆก็จะไม่ทุเลาเบาบาง เดี๋ยวก็จะกลับมาอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลอง คิดอะไรใหม่ๆ เพื่อสามารถที่จะแก้ไขปัญหาดั้งเดิมที่เกิดซ้ำๆกันนะครับ ในช่วงนี้สิ่งที่ท่านต้องระวังก็คือว่าการที่อยากจะเสี่ยงนะครับทำอะไรนะครับ ก็ควรประเมินดูก่อนนะครับว่าสิ่งที่จะเสี่ยงนั้นนะครับ มันเหมาะที่จะเสี่ยงหรือเปล่านะครับ ว่าเสี่ยงไปแล้วนะครับ มันจะมีผลกระทบนะต่อตัวเราต่อครอบครัวต่องานในหน้าที่อย่างไรนะครับ ขอให้ท่านรอบคอบนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยจะตัดสินใจปุ๊บปั๊บทำนู่นทำนี่ไปเลยนะครับ แล้วก็เกิดข้อเสียหายตามมาตรงนี้ก็ต้องตามแก้ไขกันอีก เพราะฉะนั้นขอให้รอบคอบนะครับ แล้วก็ การมีโอกาสนะครับ ที่จะดำเนินการต่างๆไปนะดีนะแต่ว่าต้องคิดให้รอบคอบก่อนจะดำเนินการใดๆไป ใบที่2นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่แบบนี้นะครับในระยะนี้ก็ให้ระมัดระวังนะครับ เรื่องการยึดติดกับอะไรที่มากจนเกินไปนะครับ ต้องมีการปรับตัวให้เข้าสถานการณ์ต่างๆ ให้มากขึ้นนะครับ ในคนที่ทำงานประจำอาจจะรู้สึกอึดอัดนะครับ อาจจะต้องลดความมั่นใจในตัวเองลงบ้าง แล้วก็รับฟังความคิดเห็นความแนะนำของคนอื่นนะครับ สิ่งต่างๆน่าจะดีขึ้นบรรยากาศในการเข้าสังคมกับเพื่อนร่วมงานนะครับ ก็น่าจะดีขึ้นด้วยนะครับ เรื่องการเงินนะครับ ก็อาจจะมีเรื่องให้หมุนเงินนะครับ แต่ว่าก็ ยังราบรื่นดีอยู่นะครับในคนที่ทำงานส่วนตัวนะครับก็อาจจะมีลูกค้าใหม่เข้ามานะครับจากเพื่อนแนะนำมานะครับในเรื่องความรักก็อาจจะไม่ค่อยก้าวหน้าเท่าไหร่นักนะครับหากคิดคบใครนะครับในช่วงนี้ก็ตัดสินใจให้รอบคอบนะครับอย่าใช้อารมณ์ เป็นตัวตั้งนะครับให้มองหลายๆด้าน ใบที่3นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ช่วงนี้นะครับสถานการณ์ต่างๆก็ยังไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับหากคิดขยับขยายหรือลงทุนอะไร สักอย่างนะครับในช่วงนี้ควรจะรอไปก่อนนะครับระวังความดื้อรั้นหรือมั่นใจตัวเองมากจนเกินไปจะทำให้เกิดความผิดพลาดต่างๆได้นะฮะไม่ว่าเป็นเรื่องงานเรื่องเงินหรือเรื่องความรักระวังครับปัญหา ต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับเจ้านายนะครับหรือว่าเจ้านายในที่ทำงานอาจจะมีการที่กระทบกระทั่งกันนะครับท่านอาจจะถูกต่อว่าในเรื่องของการงานทำให้รู้สึกว่าแย่นะครับแต่ ช่วงนี้เองก็ไม่ใช่จังหวะที่ดีนักที่จะพยายามทำอะไรนะครับหรือว่าไปโต้ตอบใครต่างๆครับควรอดทนนะครับแล้วก็อย่าเพิ่งโต้ตอบนะครับเพราะมีแนวโน้มว่าเรื่องจะบานปลายกว่าเดิมนะครับ คนที่ทำงานส่วนตัวก็ต้องคอยระวังสถานการณ์ต่างๆนะครับของท่านด้วยนะครับเพราะว่ามีโอกาสถูกหลอกถูกโกงได้ง่าย ใบที่4นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับช่วงนี้นะครับตัวท่านเองครับอาจจะเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าหรือว่าต้องแบกภาระหนักๆต่างๆอยู่เพียงลำพังนะครับท่านจะรู้สึกว่าท่านต้องจัดการปัญหาต่างๆด้วยตัวเองนะครับหรือว่ามีความรับผิดชอบหลายๆอย่างพร้อมกันนะครับในเรื่องของความรักนะครับอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้คนรักสักเท่าไหร่นะครับรวมถึงนะครับคนรักอาจจะไม่มีเวลาให้เราด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เพราะว่าเขาอาจจะให้เวลากับงานมากไปสักนิดหนึ่งนะครับ อาจจะรู้สึกน้อยใจนะครับแล้วว่าพยายามเรียกร้องนะฮะความเห็นใจต่างๆเพราะฉะนั้นก็ต้องดูดีๆนะครับบางทีก็ อาจจะเกิดปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นลองดูดีๆนะครับบางครั้งก็อาจจะเหนื่อยเมื่อยล้าจากงานที่เยอะอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราเองอย่าไปกระทบกระทั่งนะครับหรือว่าพูดจาเปรียบเทียบทำให้เขามีข้อขัดแย้งแล้วก็ อารมณ์เสียนะครับวีนใส่กันอันนั้นไม่ค่อยดีนะครับ หมายเลขนำโชคของท่านได้แก่หมายเลข0หมายเลข12หมายเลข8และหมายเลข10ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับหมายเลข0หมายเลข8หมายเลข10และหมายเลข12